กราบสวัสดีด้วยนะคะวันนี้พบกับnongv TVMC นะฮะวันนี้จะมา บอกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมก็ ขอ ขอให้ทุกคนติดตามผมเยอะๆนะ ก็มีคนติดตามผมสิบคนแล้ว ผมก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ ต่อไปผมต้องทำให้เยอะกว่านี้นะฮะอืม ช่วยๆกัน ติดตามผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากที่มาดูช่องผมและติดตามผม วันนี้ขอลาไปก่อน บาย